จิตอาสาพระราชทานที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ล้วนมีจิตใจตั้งมั่น เพื่อเป็นวันอานันทมหิดล และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จึง
แลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
กัน เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
เหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ความดีด้วยหัวใจนะคะให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของเรานะคะซึ่งในตอนนี้นะคะ อำเภอกุฉินารายณ์ของเรากำลังอยู่ในกิจกรรม จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันอานันทมหิดลนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจุม จังค่ะ